สวัสดีค่ะมาพบกับเราสองคนในรายการชงปั่นลั่นลานนะคะ
สวัสดีค่ะ ชงปั่นลั่นร้านค่ะ
วันนี้นะคะก็มาพบกับเรา อี พี ที่สองแล้วนะคะ ซึ่ง อี พี แรกค่ะพี่บาจำได้ไหมคะว่าเราพาคุณผู้ชมไปทำอะไรมาบ้าง
จำได้ค่ะ อี พี แรกเราทำเมนูน้ำตะไคร้ใบเตยไปนะคะ
น้ำตะไคร้ใบเตยที่เราทานได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็นนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับทุกท่านนะคะ ที่อยู่ที่บ้านนะคะ ให้เหมาะกับสถานการณ์ของช่วงนี้ด้วยกันนะคะ เป็นเมนูอะไรคะพี่บาวันนี้
ค่ะก็จะเป็นเมนูน้ำขิงใบเตยนะคะ
น่าสนใจมากเลยนะคะเมนูน้ำขิงใบเตย
ใช่ค่ะ
เล่าถึงที่มาก่อนค่ะว่าน้ำขิงใบเตยนี่เราจะต้องไปหาวัตถุดิบอะไรยังไงบ้าง
จริงๆวัตถุดิบ จะไม่ได้เยอะมากนะคะก็จะมีสี่อย่างด้วยกันนะคะก็จะเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไปหรือว่าจะมีตามบ้านเราอยู่แล้วนะคะ
งั้นเรามาเริ่มแนะนำวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมของเมนูนี้กันเลยดีกว่าไหมคะพี่บาคะ
โอเคได้เลยค่ะ วัตถุดิบแรกนะคะวัตถุดิบหลักของเรานะคะก็จะเป็นขิงนะคะขิงที่ใช้ก็จะเป็นขิงแก่นะคะ
นี่ ต่อไปค่ะพี่บา
ค่ะ อย่างที่สองก็นี่เลยนะคะจะเป็นใบเตยค่ะ
ต่อไป
อย่างที่สามนะคะก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดงอันนี้ก็เพื่อเพิ่มรสชาติของเครื่องดื่มของเรานะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะจะเป็นน้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะคะ
โอเคมีสี่อย่างด้วยกันนะคะ
ใช
ง่าย่มากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะนิวก็จะมาบอกว่าสรรพคุณของขิงนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ สรรพคุณของขิงนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยลดของอาการอืดช่วยขับลมนะคะ บรรเทาอาการปวดหัวไมเกรนนะคะ ช่วยแค่อาการหวัดอาการไอ แล้วยิ่งถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะ ที่ปวดท้องช่วงประจำเดือนนะคะ ก็สามารถที่จะลดอาการปวดได้ด้วยค่ะพี่บาค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะเป็นใบเตยค่ะ ช่วยอะไรบ้างคะ
ใบเตยเนาะอย่างที่เรารู้กันนะคะก็จะช่วยบำรุงหัวใจนะคะแล้วก็ช่วยแก้กระหายน้ำนะคะ
โอเคค่ะงั้นเราก็มารู้จักกับวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะคะ เราไปต่อกับขั้นตอนการลงมือทำเลยดีไหมคะ ค่ะแล้วก็เราก็มาเริ่มวิธีการทำเมนู น้ำขิงใบเตยกันเลยดีกว่าไหมคะพี่บาคะงั้นช่วยบอกหน่อยค่ะว่าขั้นตอนการทำมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะเรามาเริ่มกันเลยเนาะขั้นตอนแรกนะคะแล้วก็เอาขิงนะคะมาหั่นค่ะ
ขิงค่ะนี่นะคะ
ขิงอันนี้นะคะเราล้างทำความสะอาดแล้วก็ปอกเปลือกออกเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นบางๆได้เลยค่ะหรือว่า
ขิง
ถ้าไหนไม่สะดวกที่จะหั่นนะคะเราสามารถเอาสากหรือว่าอะไรก็ได้มาทุบให้มันแหลกๆนะคะเพื่อที่จะได้จะได้ให้สรรพคุณของขิงให้กลิ่นให้สีออกได้ดีนะคะ
อืม โอเค ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับขิงค่ะต่อไปค่ะพี่บา
ต่อไปวัตถุดิบต่อไปนะคะก็จะเป็นใบเตยค่ะ
ใบเตยประมาณ
ประมาณสี่ห้าใบหกใบแล้วแต่ได้เลยค่ะใช่
เอามา
แล้วก็มาขยี้ขยี้นะคะแล้วก็เอามาพันกันนะคะ
พันกันนี่เราต้องเต้นด้วยไหมคะหรือว่า
ถ้าอยากเต้นก็เต้นได้เลยค่ะ
เต้นได้เลยนะคะพี่บาบอกว่าเต้นได้เลยถ้าอยากเต้นนะคะ
ค่ะที่ขยี้ขยี้นะคะเพราะว่าเราจะได้ให้กลิ่นของใบเตยนะคะออกได้ดีนะคะจะได้ความหอมจากใบเตยนะคะ
อ๋ออันนี้ก็คือทริคเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่นะคะ พันแบบนี้ ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะน้ำที่เราตั้งทิ้งไว้ซึ่งตอนนี้ก็เดือดเรียบร้อยแล้วก็ใส่ขิงที่เราหั่นเมื่อกี้ลงไปได้เลยค่ะ
เครื่องดื่ม
โอเคแล้วก็ใส่นะคะ
เราก็ต้องรอให้น้ำเดือดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็ต้มประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะค่ะตอนนี้นะคะหลังจากที่เราต้มมาได้ประมาณสิบนาทีนะคะน้ำก็จะเดือดเต็มที่นะคะกลิ่นและก็สีของมันเนี่ยออกมาแบบชัดเจนมากเลยนะคะขั้นตอนต่อไป
ต่อไปค่ะ
แล้วก็ใส่ใบเตยที่เราเตรียมไว้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะต้มต่ออีกสักประมาณห้านาทีนะคะเพื่อให้กลิ่นแล้วก็ให้สีของใบเตยนะคะออกได้ดีนะคะ ค่ะแล้วก็ เราได้เมนูน้ำขิงใบเตยเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่นะคะ
ก็เมนูนี้เนาะก็จะทานได้ทั้งแบบร้อนและแบบเย็นนะคะโอเคพี่
อันนี้เราจะเทแบบร้อนก่อนนะคะ
แบบร้อนค่ะ
นี่
เทใส่แก้วนะคะ
เพราะว่า รสชาติจริงๆน่าจะแบบว่าเป็นกลิ่นหอมๆนะคะแต่ว่าเราสามารถเติมรสชาติเพิ่มได้ไหมคะพี่บา
ได้ค่ะถ้าอยากให้เราทานง่ายขึ้นแล้วก็จะ เติมน้ำตาลทรายแดงไปนิดนึงได้ค่ะหรือว่าสำหรับใครที่อยากใส่รักสุขภาพอะไรอย่างนี้เนาะสามารถเติมน้ำผึ้งอะไรอย่างนี้ไปก็ได้นะคะ
อ๋อน้ำตาลทรายแดง โอเค นิดหน่อยใช่ไหมคะ ก็คนๆ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็ต่อไปค่ะเป็นเมนูเย็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็จะทานเป็นเมนูเย็นได้ด้วยนะคะก็คือใส่แก้วใส่น้ำแข็งได้เลยนะคะ
ค่ะจะบอกว่ารสชาติก็จะประมาณว่าจะได้รสเผ็ดซ่าของขิงแล้วก็กลิ่นหอมของใบเตยนะคะเมนูนี้นะคะ
โอเคค่ะ แล้วก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับเมนูเพื่อสุขภาพค่ะชื่อว่าเมนูน้ำขิงใบเตยนะคะพี่บา
ใช่ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ค่ะแล้วก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะกับเมนูน้ำขิงใบเตยนะคะที่ทานได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็นนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ขอฝากติดตามรายการชงปั่นลั่นร้านนะคะของเราสองคนด้วยนะคะพี่บา
หยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่บ้านเราทำได้นะคะ พวกเราสองคนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า นี้ไปพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะแล้วก็เราสองคนนะคะขอฝากนะคะให้คุณผู้ชมนะคะติดตามรายการของเรานะคะแล้วก็ติดตามข่าวสารของพิพิธภัณฑ์นะคะได้ทาง Facebook นะคะเว็บไซต์นะคะ Twitter Instagram นะคะ WisdomKingFan นะคะแล้วก็ติดตามรายการชงปั่นลั่นร้านของเราใน อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเราสองคนขอลาไปก่อนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ